คอมเมนต์สนั่นเต้วโพสต์ภาพนี้ไม่วายเจอแซวกางเกงอะไรเนี่ย เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ตอนนี้หัวใจกำลัง in love อย่างหนัก โลกทั้งใบเป็นสีชมพูเลยล่ะค่ะ สำหรับนางเอกสาวเต้วณฐพรเตมีรักษ์ที่ตอนนี้กำลังคบกับไฮโซหนุ่มประไนย ซึ่งตอนนี้ในอินสตาแกรมของทั้งคู่มีการอัปเดตความหวาน inner ออกมา ให้ได้เห็นกันอยู่เกือบทุกวัน แถมชายหนุ่มคนนี้ยังทำให้สาวเต้วยิ้มได้อยู่บ่อยๆ อีกด้วย ล่าสุดอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวเต้ว เธอได้โพสต์ภาพของตัวเอง ในลุคสวยแซ่บแถมยังน่ารักสุดๆ โดยชุดนี้สาวเต้วได้ใส่เสื้อยืดสีขาว และสวมกางเกงยีนขาด ซึ่งเป็นชุดที่เธอนั้นใส่เล่นเซิร์ฟสเก็ต งานนี้ชาวเน็ตเข้ามาแซวกางเกงของเธอกันเพียบเลยล่ะค่ะ